เป็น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 ข้อความแล้วก็มีมีเสียงส่งลงมาที่หูด้วยครับ ในช่วงขณะนั้นนะครับ ในช่วงที่อาการที่แบบขาดยาครับ ถ้าเกิดเห็นเป็นป้ายแบบพระบรมฉายาลักษณ์อะไรก็คงจะไม่ทำลงไปครับ ชื่อเล่นชื่อแต้ม ทำงาน จันทร์ถึง เสาร์ครับ หยุดวันอาทิตย์ครับ พวกแบบ รับเหมาก่อสร้างครับ วันนั้นผมขอแม่ไปไอ้ จะไปสมัครงานนะครับ เป็นป้ายคล้ายๆแบบป้ายไวไวนิลประมาณดำๆมาเนี่ยได้เขียนข้อความว่าทำลายสิ่งที่กีดขวางข้างหน้าประมาณเนี้ยครับ เพราะตอนนั้นไม่มีสติครับ ที่ตอนนี้แบบอาการแบบเริ่มดีขึ้นก็ จำได้ประมาณเนี้ยครับ คือว่าหิ้งพระครับ มีรูปพระบรมฉายาลักษณ์ ครับ ของในหลวงครับ ที่บนบ้านครับ อืม จุดธูปไหว้ทุกวันครับ แต่พอเขาไปไปมอบตัวเลยครับพอไปทุบทำลายป้ายเสร็จแล้ว ก็กลับมาที่บ้าน ก็มาเล่าให้แม่ฟัง พอทุบทำลายป้ายลงไปแล้ว แล้ว แม่ก็ว่า เออ ไป เออ ไป มอบ มอบตัวในประมาณนี้ครับ อืม แต่ว่าขับมอเตอร์ไซค์เข้าไป ครับไปมอบตัว แล้วเขาจับเลยละม่อมครับ ทำให้เสียทรัพย์ประมาณนี้ครับ ครับ ทำให้เสียทรัพย์ ครับ แต่ก็ไม่นึกถึงว่าเขาจะกล่าวหาแบบ คือว่าคดีหนึ่งสองขึ้นมาทีหลังครับ มาทีหลังประมาณเกือบเกือบเดือนนะครับ ครับ โอ้เขาจะเอาไงคนบ้าครับแต่ว่างงอยู่ <laughs> เออ คนมีบัตรเนาะ เออ คนมีบัตร มีบัตรบ้าคือว่า ตอนที่เขาทำลงไปคือว่าไม่มีสติสัมปชัญญะครับ ถ้าเกิดว่าได้รับยาต่อเนื่องนะครับเนาะ อาการมันจะไม่ ไม่กำเริบไม่มีอะไรประมาณนี้ครับ ครับ ถ้าเกิดว่าขาดยาไปประมาณแบบวันหนึ่งหรือสองวันสามวันเนี่ย เริ่มมีหูแว่วภาพหลอน จากบ้านสะพือเนี่ยไปตะการก็ประมาณ ประมาณสิบกิโลได้ครับ อืม แล้วก็ต่อ รถเข้าไปที่ศาลจังหวัดนะครับ โอ้แต่มา โอ้เกือบสี่สิบโลได้ครับ แต่มาประมาณหกครั้งได้ครับ เอออ่ะแต่ว่า อืม ไม่คิดได้มาครับ อืม เอาคนบ้าเข้าคุกครับเนาะไม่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 มีความยุติธรรมครับ แต่ว่าก็เป็นห่วงแม่ครับ แม่ก็แก่ชราครับ แต่ก็สำนึกผิดอะครับ ถ้าคิดได้นี่คง ถ้าเป็นสติดีประมาณนี้ครับ คงไม่ทำลงไปครับ ในตอนนั้นครับ ครับผม